มา จับไว้แค่ตะไลนะครับ
เป็นทีมงานเทพเวลา
ครับ 24 หมายเลข24ครับโดยการสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับบัวโคกครับ
เป็นทีมงาน เทพพนมครับพี่น้องโอ้ว่าผิดอยู่เลยเบิ่งบั้งไฟล้าน
รับมอบความไว้วางใจทีมงาน
ของเทพเวลาแล้วก็เลยคิดฮอด
เทพพนมเป็นผู้สั่งสรรค์ผลงานครับ
เทพเวลาเนาะ บั้งไฟที่อยู่ในฐานตอนนี้เป็นบั้งไฟแสนครับพี่น้องเนาะ เป็นทีมงาน เทพพนมครับพี่น้อง เป็นทีมงานเทพพนม พ่อกับมาลุ้นมาเบิ่งในกัน ว่าบั้งแสนของเทพพนม สิขึ้นได้สูงในหลายปานใดพี่น้องมื้อนี้เนาะ FC บ่าวสิการก็ดีครับก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิการครับพี่น้อง ว่าเทพพนมสิขึ้นได้สูงได้หลายปานใดครับพี่น้องมื้อนี้ บั้งแสนครับพี่น้องที่อยู่ในฐานตอนนี้เนาะ กำลังมัดตกแต่งบั้งไฟอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 60-70% เลยพี่น้องเนาะ เบิ่งด้วยกันครับพี่น้องของทีมงานเทพพนม ว่าจะขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้อง บั้งไฟอยู่ในฐานตอนนี้เป็นทีมงานเทพพนมครับพี่น้อง
ขอให้ทีมงาน องค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคก เทพพนมจงโชคดี3 2 1ไป นี่ละเป็นที่มาของคำว่าพุทธทวด ไปลูกไป
โอ้ขึ้นตรงแห้งครับพี่น้อง
พี่ลี่เลย
บั้งไฟแสนของทีมงานเทพพนมครับพี่น้อง ท้องฟ้าแหลมที่ครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ
ต้อมเขาลูกต้อมเขา
ท้องฟ้าแจ้งดีครับพี่น้อง
หางขาดกระจับเล่านะครับ
เอาไหลไปบ่พี่น้องไหลไปบ่
ไปหางแข้งวืดวาดวืดวาด
เอามีข้อครับพี่น้อง
ล่างไปลูกล่างไป
มีข้ออยู่มีข้ออยู่
โอ้ยควนจะมากบอีกแล้ว
มีข้ออยู่พี่น้อง
ฝ่าก็เป็นฝ่าลัวๆบาทนี่
ควันปิดพี่น้องควันปิด โค้งกับบังควัน
คนจะไหลกบระบาดนี่
กลมๆมันครับพี่น้อง เอาโยกอีก
แลนเข้าไปย่างอันนี้ควนนะ
ได้ไหมดีกว่า ได้ไหมพี่น้องโยกไปโยกมาอยู่ โยกไปโยกมาครับพี่น้อง
ติดคนไปก่อนเด้อเทพนมเอ้ย
โอ้ถือว่าขึ้นสูงแห้งครับบังนี่เนาะ ของทีมงานเทพพนมโค้งมีข้อครับขึ้นเรื่อย
ยังเผาอยู่ดอก
เอาควันวิทย์นะครับพี่น้องควันวิทย์ไปแล้ว
โยกติดเรียบร้อยครับ
ควัน
ช่วงติดนั้น55
โอ้ยังสูงพี่น้องแต่ว่ามีการเผาใหม่หลายแห้งครับ สิรอดบ่น้อ เผาใหม่หลายครับพี่น้อง ติดควันครับพี่น้องโอ้ ยังเผาอยู่พี่น้องติดควันเสย อ้าวควันไก่สิหมดนะครับควันไก่จางหายแล้ว โอ้รู้สึกว่าขึ้นสูงแห้งครับพี่น้องมื้อนี้เนาะของทีมงาน
คนจางๆครับ
เทพพนมครับพี่น้อง
จังหวะแรกใส่หัวโยกที่วงกว้างนะครับ จะมียื่นออกมาในมันงามๆนั่น เริ่มเคลื่อนฟันฝ่าขาวงามๆท่าน นั่นคือตำแหน่งหางเทพพนม องค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคครับตรงขอบประกวด เห็นไงวะล่ะโอ้ยข่อยปวดแขน จะรถฝาขาวย้อนลงมาครับจะมีฝาขาวครับกลุ่มโค้งๆอีกกลุ่มหนึ่งครับนั่น รถฝาขาวกลุ่มโค้งมาครับจะมีฝาขาวก้อนน้อยนะครับหัวแตกๆแหลมๆนั่นหางคิ้วด้านซ้ายสูงขึ้นไปประมาณ1 วาครับในฝ่าพื้นๆครับ เบียดตะเข็บนะครับฝาขาวนะครับคือยังเข้าหงายมือขึ้นนะ
260ผ่านไปแล้วพี่น้อง
ไฟจะตีจากเข้าไปเลยนะครับพี่น้องสังเกตฝาขาวใสๆก่อนใหญ่ๆนะครับ
260ผ่านไปแล้วนะครับ
จะเบียดด้านซ้ายของนะครับเบียดด้านซ้ายของฝาขาวนะครับจะมีหัวต๊อบๆขึ้นมานั่น
ตอนนี้ตาเปล่าแน่ไหมแล้วครับตาเปล่าแน่ไหมแล้วครับ
ยังชัดเจนตลอดพี่น้องหัวด้านขวาหางด้านซ้ายครับ ฝังตัว องศาตามครับสุดท้าย ตึ้ง ตกเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคครับทีมงานเทพพนมบั้งไฟแสนขนาดนาหาร่วมบริจาคสมทบทุนจ้างหมอลำมือนี้นะครับเป็นเงิน370 บาทนะครับ
370ครับพี่น้อง370